สวัสดีค่ะบีค่ะ วันนี้บีจะพามาดูเมนูเด็ด 7 ย่านน้ำของโปรแกรม CONSOL กันค่ะ มาดูกันสิว่าจะเด็ดแค่ไหน ทำไมบริษัทรับเหมาถึงเลือกใช้โปรแกรมของเรา และถ้าคุณกำลังมีปัญหาการคุมงบ ต้องดูให้จบนะคะ และแน่นอนเลยค่ะว่าโปรแกรม CONSOL ใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อน ทำให้การทำงานของแต่ละฝ่ายสะดวกมากยิ่งขึ้น ไปกันที่เมนูแรกกันค่ะ เมนูแรก PU จัดซื้อ เมนูนี้จะเด็ดที่การเปิดเอกสาร PR PO ซึ่งจะเข้ามาช่วยให้การทำงานของหน้างานและจัดซื้อให้เป็นระบบมากยิ่งขึ้น ทำให้การสื่อสารตรงกัน ป้องกันการเกิดข้อผิดพลาด การเปิด PR ใบขอซื้อทำได้ง่าย ๆ ไม่ว่าจะผ่านอุปกรณ์ชนิดใดก็สามารถทำได้ทันที เพียงแค่กรอกข้อมูลตามแบบฟอร์มของโปรแกรม และที่สำคัญเรามีระบบการเทียบงบให้ทันที ทำให้ง่ายต่อการตัดสินใจในแต่ละครั้ง การเปิด PO ใบสั่งซื้อ เราสามารถดึงเอกสาร PR มาทำ PO ได้ทันที ซึ่งจะเป็นข้อมูลเดิมจากทางหน้างาน ลดการเกิดข้อผิดพลาดได้อย่างดี ทำให้จัดซื้อทำงานได้ง่ายขึ้น และยังสามารถกดพิมพ์เอกสารเพื่อยืนยันการสั่งซื้อกับร้านค้าได้เลย เมนูถัดไป RP รายงาน เมนูนี้เด็ดที่การสรุปรายงานหลากหลายรูปแบบมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรายงานการเงินที่เก็บข้อมูลในส่วนของภาษี VAT Tax เบื้องต้น รายงานการชำระเงินเพื่อวางแผนการชำระวัสดุเครดิตได้ล่วงหน้า หรือแม้แต่ในฝั่งของรายรับ ก็มีการเก็บข้อมูลรายงานค่าประกันผลงานเอาไว้ให้ และรายงานข้อมูลที่มีการสรุปภาพรวมการใช้งบประมาณให้อย่างละเอียด สามารถดูได้แบบเรียลไทม์ทำให้ง่ายต่อการวางแผนการใช้งบประมาณ หรืออยากจะดูข้อมูลการสั่งซื้อวัสดุก็สามารถทำได้ เมนูถัดไป MT ข้อมูล เมนูนี้เด็ดที่การเก็บข้อมูลโครงการค่ะ เพราะโปรแกรมของเราไม่จำกัดจำนวนโครงการ ไม่จำกัดจำนวนงบประมาณ และยังสามารถกำหนดสิทธิการเข้าถึงข้อมูลโครงการได้อีกด้วย สามารถกำหนดงบประมาณได้ตามความต้องการ มีหมวดงานอะไรบ้าง หมวดย่อยคืองานอะไร กำหนดได้ทั้งหมด และเมนูสุดท้ายเมนู System เมนูนี้เด็ดยังไงนะ เด็ดตรงที่เราสามารถกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลภายในโปรแกรม เพื่อเป็นการป้องกันข้อมูลได้อีกหนึ่งช่องทาง ไม่ต้องคอยกังวลเรื่องข้อมูลรั่วไหล และไม่เพียงแค่โปรแกรมเท่านั้นนะคะที่มีดี แต่เรายังมีการบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยมเช่นกัน มีทีมงานคอย support ดูแลอย่างใกล้ชิด คอยให้คำปรึกษาตลอดอายุการใช้งาน และนี่ก็เป็นเพียงแค่รายละเอียดส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ บีเชื่อว่าก็ยังไม่เท่ากับการที่คุณได้มาทดลองใช้โปรแกรมจริงแน่นอนค่ะ และพิเศษเพื่อผลประโยชน์สำหรับคุณ ทางเรามีบริการแนะนำโปรแกรมให้ก่อนการทดลองใช้งานจริงด้วยนะคะ และยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษอีกมากมาย แล้วจะรออะไรอยู่ล่ะคะ แจ้งเจ้าหน้าที่นักแนะนำได้เลยค่ะ